หวัดดีจ้าวัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า นะนึกถึง ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า มันต้องไอเสมรถซิ่งอยู่แล้วนะโคตรพ่อโคตรแม่รถหลายกระดอกกระเดียวัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเอาไปเบิ้งเลยครับพี่น้องนะปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดเก้า แอล ตัวรองท็อปกับค่างวดเริ่มต้นเริ่มต้น โอ้ยทาหลายเท่าเจ้าได้ หกพันห้าร้อย บาทวัยรุ่นชมนะเสียงเราจะบ่มีละนะล่อ อาร์ อี สามศูนย์
เสียงไปไหนเสียง
นะ
เสียง
นะเสียงไปกับหัวกระจายข่าวไป
ไปอย่าง
ใส่งานหลายหมด มึงก็ถามแล้วกูก็คิดมุกไม่ทันเลยดิเออเอาโชว์ไอ้เด้อ ไม้ห้าหมื่นโลเฮ้ยเครื่องเสียงเลยเหรอวะมีตู้เครื่องเสียงด้วยเล็กน้อยเล็กน้อยพอเสด็จดากสงกรานต์นี้
เอ้ย
สงกรานต์นี้พอได้เสด็จดากกับเขาครับพี่น้องไม้ห้าหมื่นโลค้ำนะค้ำสี่เออโอ้โหสวยงามนะหวานเยียบอีกแล้วนี่นี่โซนี่เบิ้ลตัดสับระเบิดอีกคันหนึ่ง
อ่ะโชว์โชว์โชว์
นะถ้ามันหนึ่งจุดเก้ามันก็ต้องไอเสมอยู่แล้ว
เออ
หุ้นเต็มเบิดห้าร้อยกว่าคันนะล่าสุดจะล้นล้นมาล้านนี่แล้วครับพี่น้อง
อันนี้ของเจ้าตี
เออของเขาเบิดแล้วครับพี่น้องนะ
โอ้ ย เจ้าดีรวยเติมได้
ของเขาของเขากูมันลูกจ้าง
<laughs>
เหตุงานใส่หนีเขาอยู่
ลาออกมาได้
เราไม่ได้เป็นหนี้เขาพังคันที่สามสิบของเดือนนี้ไอเสียมเหยียบพังคาติน
อีกแล้ว
วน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 ถือคิงไอ้รุ่นยักษ์
แจ๋วแจ๋ว
อ้าวจบศูนย์บาทโอ้โหไฟท้ายสวยงามแตกทีนี่โอ้โห
อ๋อ เครียด
แตกทีต้องเปลี่ยนทีสองข้างครับ
หาหาไม่ได้
ไม่ได้หาข้างเดียวไม่มีด้วย
แต่งมา
ถ้าแตกมาจะสั่งเปลี่ยนสองข้างนะ
อืม
นะดูดิโอ้ไฟมันงามไหมซื้อ
ถอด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 
ซื้อลักไฟไปใส่รีโวกูซะบ่
เออไปใส่ของเฮาเอง
เจ้าก็บอกไปอันนี้มันดีแม็กก็จะไปใส่รีโวจังไดเอามักไฟมันแห้งเนาะอีลักไฟเมื่อคืนนี่แหละมึงเดี๋ยวมึงเจอกูแท้นะ
เอาอีกแล้ว
ไฟ แอล อี ดี โคมดำล้อล้นๆโอ้โหนะล็อกอีกแล้ว
ระบบมันดี
นะหน้าสิบแปดครับ
แปลงไหม
<laughs> หน้าเดิมหน้าเดิม รีแมปกล่องหน้าเดิมคานเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงเดิมจากศูนย์รอยถอดเพราะว่ามันใส่คาร์บอนมาแล้วมันก็ถอดออกนะฝากระโปรงเดิม โอเค งวด หกพันห้าร้อย ปีแรก ปีที่สองผ่อน เก้าพัน จ้ะ ออกรถศูนย์บาท วัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า ห้ามพลาดคันนี้นะฟรีดาว ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ออกรถศูนย์บาท ส่งฟรีทั่วไทยนะวิธีการจอง แอดไลน์กันที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามา ส่งบัตรประชาชน เบอร์โทร ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่นะ เอ้า พิมพ์คำว่า
สุดครับพี่เสม
เอ้า พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่
เอ้า พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
เอ้า พิมพ์คำว่า
ไอ้เสมจัดให้
เอ้า พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้ครับพี่เสม อุ้ยตาเมนตาหลายเนาะไอ้
นี่แหละเกงกูขาดดากขาดเป้า อยู่เรื่อยเลยกลับบ้าน เมียจะมาด่า เกงแตกเป้าทุกตัวเลยแค่ไปไว้รุ่น แก้ว ชาวบ้านแล้วแจ้งมาว่าอ่ายุงลายหลายมากัดเด็กน้อยเป็นไข้เลือดออกหลายคนแล้วอ้ายก็เลยต้องอาสาเอารถซิ่ง มาทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องอ่าลูกหลานบ้านเฮามาอุดยุงให้ครับ <laughs>